ให้เห็นเฉพาะที่เป็น
วันนี้ครบ1เดือนกับอีก1สัปดาห์นะคะ เราจะมาตัดกิ่งแอปเปิลที่เราตอนไว้กันจ้า
เห็นไหม
นี่เป็นกิ่งที่ 2นะคะ
ออกมาแล้วนะ
หลังจากที่เราตัดกิ่งแรกไปแล้วไม่ได้ถ่ายไว้ให้ชม
ตอนได้ 1 เดือน โอ้โห แข็งแรงมากเลย นี่คือ1กิ่ง
รากเข้ามาเยอะทีเดียวเลยนะคะ
นะ
แล้วเดี๋ยวก็จะตัดกิ่งที่3ต่อไปเลยจ้า
อุ้ยตายขอโทษครับ รากเต็มๆเลยจ้ะ
สังเกตกิ่งนี้นะคะ รากเยอะมาก ตรงตุ้มเขาจะเกือบแห้งไปเลยนะคะ
ก็ ให้ดูกิ่งที่2กิ่งแรกเราตัดไปแล้วนะคะกิ่งที่2นี่รากไม่ค่อยเยอะ แต่ว่า ไม่เยอะก็เยอะอยู่ นี่ตัดออกไปก่อน
กิ่งแขนงเล็กๆที่เกะกะนะคะ ตัดทิ้งไปเลยค่ะ ไม่ต้องเสียดาย เดี๋ยวเขาก็งอกมาใหม่
นี่ โอ้ กิ่งนี้ก็ยาว
อ้าว แล้วเราก็จะตัดออกอีกนะคะ เพราะว่ากิ่งที่ตอนไว้มันยาวไปค่ะ
ไปเราจะตัดให้เหลือ แค่นี้พอ นี่นะคะ ตัดให้เหลือแค่นี้ สั้นแค่นี้
ตัดทิ้งไปเลยไม่ต้องเสียดายนะคะ เวลาเราชำรากเขาจะได้ยอดใหม่มาง่ายๆค่ะ
อันนี้ก็ทิ้งไป ขีดตัดได้จ้ะ
สำหรับกิ่งแรกที่เราตัดนะคะ นี่ยังไม่ได้ตัดยอดออก เราจะมาเล็มยอดออกให้เขาค่ะ เวลาเราชำจะได้ลดการคายน้ำ คือให้เขาเหลือใบน้อยที่สุด แล้วก็ตัดยอดไปเลยนะคะ ไม่ต้องเสียดาย นี่ค่ะ ส่วนกิ่งนี้นะคะ กิ่งนี้เราตัดไว้ตั้งแต่ตอนแรกเลย เราตัดกิ่งยาวที่สุดออกไปนะคะ เขาจะมีทั้งหมด3กิ่งค่ะ นี่ เราตัดไปยอดหนึ่งยอดที่ยาวที่สุดก็จะเหลือได้ประมาณนี้ เสร็จแล้วเราก็นำกิ่งตอนที่เราตัดแล้วนะคะ แช่น้ำไว้ประมาณ 20 นาที แล้วก็ชำต่อลงในกระถางได้เลยจ้า